โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยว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 โซจฮี
ฉันจะฟ้องพ่อนายทุกอย่างเลยคอยดู
อ๋อจะทำอย่างนี้กับเนื้อคู่เธอได้ยังไงอะ
เนื้อคู่งั้นเหรอก็แล้วแต่นะ
เฮ้ย
จะทำอะไรนะปล่อยฉันเดี๋ยวนี้เลยนะเฮ้ย
ฉันรู้ว่าพ่อแม่เธอไม่ชอบหน้าฉัน แต่พวกเขาจะมาแยกเราจากกันไม่ได้ เธอจะ แต่งงานกับฉันไหม
นายไปเอามาจากไหน
สวยใช่ไหมล่ะ ฉันแอบขายเทปเพลงเกาหลีใต้เพื่อหาเงินเลยนะ
นายต้องบ้าไปแล้วแน่ๆเลยต้องเอาตัวเองไปเสี่ยงด้วยเรื่องแค่นี้เองเหรอ
เธอเลยต้องแต่งกับฉันให้เร็วที่สุดไง
ฝันไปเถอะ
ต้องแต่งงานกับฉันนะ
ก็ได้ ฉันจะแต่งกับนาย รออีก100 ปีนะ
ฮะ นี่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 ไม่เอานะนี่โซจฮีไม่มากไปหน่อยเหรอฮะ เอาแล้วไง